โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแกะพัสดุ2กล่องใหญ่เลยนะคะ ก็นี่กล่องแรก อันนี้กล่องที่2นะคะ โอเค ขอแกะเป็นกล่องแรกก่อนเนาะ อันนี้แบบคือสั่งไปเยอะมากแม่ รอบนี้คือจัดหนักจริง คือแบบดูดิ กล่องไซส์ M บวกอะทุกคนดู อีกกล่องนึงมันกล่องกาแฟไซส์ชนิด60ซองอะเยอะมากแม่ น้ำหนัก คือแบบแต่ละกล่องคือน้ำหนักก็ปังอยู่นะ โอเค เราก็จะมาแกะกันเลยนะคะ อย่างแรกก็ต้องใช้คัตเตอร์เนาะ อันนี้ก็คือแบบเรากลัวของหายมากเลยดูดิ สภาพที่ได้มา โอเค มาดูกันเนาะ ว่าพี่สั่งอะไรไปนะคะ อันนี้ก็คือจะสั่งเป็นรวมๆกันมาหมดเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยว แกะแป๊บ <laughs> แกะแป๊บ อาจจะแบบช้านิดนึงนะคะ คลิปนี้อาจจะมีความยาวหน่อยนะทุกคน อาจจะยาวเยอะเลยก็ซ้ำ เพราะว่าพี่อาจจะแบบแกะออกมาแล้วก็จะมารีวิวทีละชิ้นอะไรอย่างนี้เลยนะ จริงๆ อ่ะ คือแบบ โอ้โห ของ เราเห็นของแล้วแบบ <laughs> น่ารัก แต่คือการแกะทุลักทุเลมากแม่ เพราะว่าเราอยู่บนที่นอนใช่ไหม แล้วที่นอนมันก็จะยุบๆนิดนึง เวลาเราขยับตัวอะไรเงี้ย <laughs> ขาตั้งกล้องก็จะร่วงนะทุกคน มา โอเค อันนี้เราก็มาดูกันเลยว่าพี่สั่งอะไรไปบ้างนะคะ กล่องแรก โอ้ย มันก็ไม่ขาดให้เราเนาะ มีทั้งแท้และไม่แท้ผสมผสมกันมานะทุกคน รอบนี้นะคะ มาดูกันเลย อึ๊บ ก็ ทำลายกล่องไปแล้วหนึ่ง นี่ทุกคน เห็นไหม ก็จะมีอันนี้ก็โอเค เป็นไดโนเสาร์ มีเป็นแก้วตัวนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นของไม่แท้นะคะ เพราะมันอยู่แบบนี้เนาะ เดี๋ยว แท้หรือเปล่า อันนี้คือต้องคุยอีกทีนะ เพราะอันนี้คือไม่แน่ใจนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นมะม่วง มะม่วงนี่น่าจะเป็นของแท้นะ แต่ไม่มีแพ็กเกจ อันนี้ของแท้นะครับผม มีแท็ก อันนี้ของแท้นะจ๊ะ มีลายเส้นบูมนะ ตัวไหนมีแพ็กเกจก็คือจะเห็นเลยนะ อันไหนไม่มีก็คือไม่มีนะคะทุกคน นี่ แล้วก็จะมีเป็นพวกคิตตี้ คือแบบ นี่ แล้วก็จะเป็นงานโดนัทแบบนี้ โดนัทวัว ของคือปังมาก อันนี้น่าจะเป็นของอะไรนะ เดี๋ยวขอดูลายเส้นก่อน อันนี้เป็นของ แคนมี่แคนดี้นะคะ อันนี้ก็เป็นของแบรนด์อะไรพี่ลืมนะ ตัวนี้ของแท้เหมือนกัน แต่แพ็กเกจมาไม่ตรงนะ แล้วก็ตัวนี้ อันนี้คือเขารีวิวให้ดูคร่าวๆเลยนะ คร่าวมากเลย คือแบบแกะกล่องเดียวนี่ยังรีวิวไม่หมดอะ แล้วก็จะมีเป็นหัวใจตัวนี้ ตัวนี้น่าเป็นหัวใจของแท้นะ แล้วก็จะมีเป็นหัวหอมที่แบนๆ แล้วก็จะมีพวกนี้ แครกเกอร์ มีเป็นแบรนด์พวกนี้ด้วย คือของเยอะนะ นี่ อ่ะ อันนี้คือให้ดูคร่าวๆเลย อันนี้ นี่ก็จะเป็นพวกนี้ เป็นลูกอม แล้วก็เป็นไอโดนัทไอตัวนี้ เป็นกล่องนม เป็นลูกอมยิ้ม เป็นอันนี้ เป็นอันนี้ อ่ะ คือ เฮ้ย ม้าตัวนี้ แล้วก็นี่ ประมาณนี้ อันนี้ไกลๆก่อน เดี๋ยวหัวมันขาด <laughs> แล้วก็จะมีเป็นของไอบูม ชิ้นใหญ่เลย ตัวนี้นะทุกคน ของคนได้ฟรีเนาะ ก็เดี๋ยวจะให้ราคาที่ดีๆอยู่นะ อ่ะ มีน่องไก่โดนฉีกมาด้วย <laughs> นี่ อันนี้ อ่ะ มันยังไม่หมดเลยทุกคน รีวิววันนี้จะหมดไหมครับ อันนี้ขอดูลายเส้นก่อน ถ้าเขาจำไม่ผิดน่าจะเป็นของบูม นี่ คือล็อกนี้คือของแท้จะเยอะกว่าของไม่แท้เลยนะ โอเค นี่ อ่ะ นี่คือของ อ่ะ ขอเทเลยแล้วกันแม่ทุกคน นี่ เดี๋ยวเขาจะมาทำคลิปไอ้นี่อีกทีนึงนะ คลิปไอ้รีวิวของนะคะ เอ้ย นี่คือเราลืมคำพูดของเราไปแล้วว่าเราจะทำอะไรบ้าง โอเค มีทั้งมือหนึ่งและมือสองผสมผสมกันนะคะ บางตัวก็ไม่มีตำหนินะ บางตัวก็มีตำหนิอะไรอย่างนี้ เราก็จะมาแบบขายให้ราคาถูกๆให้เลยนะ โอเคไหม อ่ะ ประมาณนี้ทุกคน อันนี้คือของกล่องแรกนะคะ คือเยอะมากจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกล่องสองกันละกันนะคะทุกคน แล้วฉันจะไปรีวิวกล่องสองยังไงครับเนี่ย อ่ะ ขอลื้อมาฝั่งนี้ก่อนนะ อ่ะ กล่องสองเราขอหันมุมไปตรงนู้นก่อนนะ นี่ หันมุมไปตรงนี้ โอเค กล่องสองก็เดี๋ยวจะแกะให้ดูกันเลยนะคะ ใครที่ดูแล้วแบบงงๆทำไมพี่แกะฝั่งนี้ก็คือ ตรงนี้มันไม่มีพื้นที่ให้วางของแล้วทุกคน คือฉันเอาของมันลงตรงนั้นหมดเลย มันก็เลยไม่มีที่ให้ฉันได้รีวิวของอ่ะทุกคน อ่ะ โอเคนะ อ่ะ ฉันกรีดไปฉันก็กลัวโดนของไปแล้วหนึ่ง จริงๆนะทุกคน นี่ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ มา กล่องนี้ก็บอกเลยว่าปังเหมือนกัน เดี๋ยวจะเอาหยิบมาให้ดูมัน ไอ้นี่เลยนะ อ่ะ โอ้โห แม่ค้าติดยังข้างในเลยนะ ไอ้สติกเกอร์ ไอ้สกอตเทปเนี่ย กลัวของหายใช่ไหม โอเค มา ขยับมาให้ดูตรงนี้เลย นี่ อันนี้ก็ของแท้นะทุกคนนี่ปึ๊บ ของแท้ของแท้ แล้วก็มีไม่แท้มาด้วยนะ ก็ผสมผสมกันมาเนาะล็อกนี้จัดปังจัดปังนะคะ บอกเลย ใครที่สนใจก็มาอุดหนุนกันได้เลยนะคะ นี่ มีพวกนี้มาด้วย อ่ะ คือไม่รู้กล่องไหนจะเต็มกล่องไหนได้ แล้วก็มีอันนี้ด้วย อันนี้จะเป็นไอติมของอันนี้นี่ มันตรงไหมอะทุกคน เพราะมาแบบเนี้ย แล้วก็มีเป็นอันนี้ แล้วก็ไอติมน่าจะเป็นของแท้แหละ เพราะว่ามันมาแบบนี้เหมือนกันทุกอันอะ แต่แค่มันไม่มีรูปของมันเฉยๆใช่ไหม เนี่ย นี่นะ แล้วก็พวกนี้ อ่ะ เราจะหยิบให้ดูคร่าวๆเลยนะ แล้วก็มีพวกนี้ ก็มีอันนี้ มีเป็นหอย มีเป็นหน่อไม้ของแท้ มีเป็นแก้ว LQL นะทุกคน แล้วก็มีเป็นน้องหมู น้องหมูน่ารัก มีเป็นไอตัวนี้ เนี่ย คือเราจะรีวิวตรงนี้เลยนะ จริงๆ แล้วก็จะมีเป็น อันนี้ โลนะ มีเป็นของไม่แท้แบบนี้มาด้วย พวกน้องเน่านะคะทุกคน น้องเน่าก็อาจจะมีนิดเดียวนะ อันนี้จำได้ว่าเป็นสกูชี่แบรนด์อเมริกาไหมอะถ้าจำไม่ผิด พวกเนี้ย มันเป็นของอเมริกาแต่แค่ไม่มีแพ็กเกจนะคะ นี่ก็เหมือนกัน มีเยอะนะ เยอะกว่านี้อีกอะดูดิ คือมันรีวิวไม่หมดอะ <laughs> มือมีเท่านี้แล้วนะทุกคน แล้วก็มีโดนัท มีเป็นพีช พีช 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 แล้วก็มีเป็นพีชอันนี้ด้วย แล้วก็มีเป็นอันนี้ แล้วก็มีพวกนี้ อันนี้น้องเป็นของแท้ไหมขอดูลายเส้นมีไหมอ่ะ ไม่เห็น อันนี้ของแท้แน่นอนเราจำได้ <laughs> แล้วก็มีแกะพระจันทร์ แล้วก็มีอุ้ยอันนี้น้องน่ารักอะทุกคน น้องน่ารักจนเกินฟังไม่ไหว นี่ ขวดนมมาอีกแล้วนะ เขาเป็นอะไรกับขวดนมไม่ได้ ไม่รู้ว่าทุกคน มันชอบกลับมาหาเขาตลอดเลย แล้วก็มีอันนี้ นี่ อันนี้ คือของรอบนี้เกือบประมาณเกือบ200ชิ้นนะคะทุกคน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเขาจะมานับให้ดูอีกทีนึงเนาะ มีอันนี้ด้วย นี่คือยังรีวิวไม่หมดเลยนะ นี่ว่าจะนับยังไม่ได้นับหรอกเอาจริง นี่นะคะทุกคน นี่ อันนี้ แล้วก็จะมีเป็น ตัวนี้มันจะแบนอะแต่ก็เดี๋ยวจะมาให้ราคาดีๆนะตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็นโดนัทพวกนี้ มีเป็นอันนี้ เขาขอขยับแบบนี้แล้วกันอะ จะหมดแล้วนะ แล้วก็มีเป็นกุ๊กไก่แบบนี้ มีเป็นแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็มีเป็นไอติมแบบโดนทับมาอีกแล้ว เมื่อกี้เหมือนว่าเราโยนไป2อันแล้วนะไอติมโดนทับ แล้วก็มีพวกอันนี้นะ แล้วก็มีเป็นอันนี้นะ แล้วก็มีเป็นอันนี้ มีไอติมเป็นงานเนื้อกำมะหยี่ แล้วก็มีพวกนี้ อันนี้ของแท้แต่ไม่มีกล่องอ่ะทุกคน แล้วก็มีเป็นปังหนอน เอ้ยปังอันนี้ เขาเรียกปังอะไรสักอย่างเขาจำไม่ได้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็มีมานะ อันนี้ แล้วก็มีพวกนี้ โอเคทุกคนประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย จริงๆ จริงๆเลย ทุกคน อ่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย